มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ทัพภาคที่ 2 สั่งผู้ว่าราชการ 20 จังหวัดจับตาสถานที่สำคัญ วันที่ 3 สิงหาคม 2568 พลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 เปิดเผย วันที่ 2 สิงหาคมได้มีการประชุมร่วมกันกับผู้ว่าราชการจังหวัด 20 จังหวัดทางภาคอีสาน ผ่านทางระบบ VTC เรื่องมาตรการกำจัดโดรน โดยให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดในฐานะผอ.กอรมน.จังหวัด ให้แต่ละหน่วยงานบูรณาการทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและภาคเอกชนประชาชนจัดหาเครื่องแอนตี้โดรนป้องกันจังหวัดของตัวเองโดยเฉพาะเพ่งเล็งในพื้นที่สำคัญอาทิเช่นศาลากลางจังหวัดสนามกีฬาคลังอาวุธสถานีตำรวจสถานีขนส่งและสนามบินนอกจากนี้ให้มีการจัดชุดลาดตระเวนพิสูจน์ทราบบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หากสามารถควบคุมตัวได้ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในทุกประเด็นเช่นก่อการร้ายไส้ศึกโดยโทษหนักสุดถึงขั้นประหารชีวิตคงต้องไปดูข้อกฎหมายทั้งนี้ให้กำชับห้ามปล่อยตัวง่ายๆต้องตรวจสอบไปถึงต้นตอคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งคาดว่าน่าจะมีมือที่ 3 ที่ได้รับผลกระทบมาจากการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนการพนันประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่มาข่มขู่ก็เป็นไปได้ทั้งหมดแต่หากพบเป็นคนต่างประเทศก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในประเทศไทยก่อนหลังสิ้นสุดคดีให้ในประเทศพร้อมขึ้นแบล็คลิสต์ไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้อีกพลโทบุญสินยังกล่าวถึงสถานการณ์ในภาพรวมชายแดนไทยกัมพูชาหลังทหารกัมพูชามีการเพิ่มกำลังต่อเนื่องกำลังฝ่ายไทยมีการเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ